เปิดความรวยพลอยชวพรเพื่อนสนิทชมพู่แท้จริงเป็นใคร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่หลายคนให้ความสนใจ เนื่องจากเธอเป็นเพื่อนสนิทของซุปตาของเมืองไทย อย่างชมพู่อารยา ที่ใครหลายคนให้ความสนใจมาก นั่นคือพลอยชวกร เหล่าหพงษ์ชนะ ที่ในวงการแฟชั่นบ้านเรา มีทั้งดาราและเซเลบมากมายที่เป็นผู้นำเทรนด์ไม่ว่าจะแต่งตัวอะไร ใช้ไอเทมชิ้นไหน คนก็พร้อมจะแต่งตามเป็นว่าเล่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของพลอยชวพร แฟชั่นไอคอนที่น่าจับตามองสุดๆ ด้วยการแต่งตัวที่มีสไตล์ไม่เหมือนใคร ทำให้ขึ้นแทนแฟชั่นนิสต้าตัวแม่ที่สาวๆต้องติดตาม แต่สำหรับใครที่สงสัยว่าพลอยชวพรคือใคร ตามไปทำความรู้จักพร้อมส่องลุคชิคๆของเธอกันเลย โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักประวัติพลอยชวกรเหล่าหพงษ์ชนะ เธอเป็นเซเลบริตี้สาวสุดแซ่บบุตรคนเล็กของปรีชาเหล่าหพงษ์ชนะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และเป็นเจ้าของแบรนด์แฟชั่นที่ชื่อว่า PS Material ซึ่งใครหลายคนที่ได้ติดตามสาวพลอย จะเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทชมพู่อารยาซุปตาคนดัง และยังเป็นคนสนิทของกัปตันชลธรอีกด้วย แม้จะอายุห่างกันถึง 13 ปี แต่ความรักของนักแสดงวัยรุ่นกับไฮโซสาวรุ่นพี่ก็ไปกันได้ดีมากๆ แม้นานทีจะมีภาพคู่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แต่ทุกครั้งที่โพสต์ลงก็ตอกย้ำความสวีทแบบตัวติดกันของทั้งคู่ได้เสมอ โดยบอกเลยว่าถ้าจะพูดถึงตัวตึงแห่งวงการแฟชั่น เชื่อว่าหลายคนจะนึกถึงซุปตาสาว ชมพู่อารยา กับน้องสาวคนสนิท พลอยชวพร เพราะทั้งคู่ไปสุดเรื่องแฟชั่นการแต่งตัวมาก ไม่ว่าจะลุคไหนก็มีความโดดเด่นสะดุดตา ทั้งสีสันและดีไซน์ บวกกับท่าโพสสุดเก๋ของสองนางแบบ บอกเลยว่าปังทุกครั้งที่มาเจอกัน โดยก่อนหน้านี้ชมพู่และพลอยมีนัดช้อปปิ้งในวันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยกัน แน่นอนว่าสองสาวเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องประดับกันจัดเต็มจัดหนัก ถ่ายรูปเช็คอินทุกร้านที่ไปเป็นหลักฐานมาให้แฟนๆได้ดูผ่านทางอินสตาแกรมกันเลย และสาวพลอยนั้นยังเป็นที่รู้จักในกลุ่มแฟนคลับน้องแฝดสายฟ้าพายุด้วยในฉายาว่าน้าพลอยสปอยแฝดเพราะสาวพลอยนั้นจะมีของเล่นของขวัญมาให้หลานๆตลอด แถมยังคอยดูแลเด็กๆหลายครั้งตอนที่แม่ชมพู่ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ